สวัสดีครับอยู่กับสาวดั้มซิ่งครับ เดี๋ยววันนี้มาดูคู่แฝดทำงานร่วมกันนะครับ57กับ57ครับ ไอดอลครับไอดอล เดิมๆครับกับคันหนึ่งแต่งท่อแต่งกำมะนาครับอีกคันเดิมๆครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดแล้วครับ ไปนั่งใกล้ๆกันไม่เห็น อันจ้างเอ็มร้อยผู้ละขวดครับต้องแสดงให้สมราคาครับ งูนี่ก็ได้ครับ พูดอะ โอ้ยเบิ่งเขาหอนเอาหอนเอาอยู่ ดูไอ้อ้วนครับมันทำเล่นครับไอ้อ้วนมันทำเล่นครับ อย่าเรียกขาดไปล่ะอย่าเรียกขาดมาได้ อย่าเรียกขาด เอาให้สุด ว่ามันสมควรแต่งไหมเดิมๆดีกว่าไหม โอ้ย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  อัดฉีดตั้ง20 บาทครับเอ็มร้อยคนละขวดครับต้องเล่นให้สมค่าตัวครับ ปกตินี่ขู่ให้ทำครับ ดูครับ หลังตัดคัดท้ายใหม่จะดันดีกว่าเดิมไหมลองดูครับนี่ หลายคนว่าไปโมนู่นโมนี่แต่งนู่นแต่งนี่นะมันหมดประกัน ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวหรอกครับ คุณจะประกันอะไรครับแค่ผานไถนะครับมันไม่ไปเกี่ยวกันเลยอ่ะ บางคนว่าประกัน6 เดือนเขาประกันอะไรครับประกันลูกปืน ถ้าใบแตกเปลี่ยนใหม่ถ้าเกิดเราชนต่อล่ะครับแล้วใบแตกอ่ะ เขาจะมารับผิดชอบไหมไม่มีหรอกครับ โอ้ ว่าได้ย่องใส่อยู่ครับเลย โหดๆคือเขาได้ไหมล่ะด้านโหดๆคือเขาได้ไหมล่ะ ของดีไม่ดีมันก็ ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ครับ เขาถนัดยังไงพอใจยังไงครับ บางคนอาจจะบอกว่าเดิมๆมันดีแล้ว มันก็เหมือนฐานนี่แหละเหมือนคัดไทยบางคนก็บอกว่าเดิมๆมันดีมันดีอยู่ครับมันชอบไม่เหมือนกันครับคนเราอ่ะ บางทีเดิมๆมันก็ไถได้ครับแต่ อย่าลืมว่ารถมันคันใหญ่นะครับมันยังไงมันก็ไปได้พละกำลังมันดีกว่า บางคนบอกว่าเดิมๆแล้วเบา ก็ได้ครับมันแล้วแต่คนชอบครับ อันนี้เขา เซียนครับ10 กว่าปีแล้วอายุงานเขา คันนี้ตัดทุกอย่างครับแต่งทุกอย่างไถโคตรมันเลยครับ ไถเบาครับ แกแต่งแกแปลงทุกอย่างครับ
ไหนดันได้รอบ
บ่ผ่าน บ่กล้าเฮ็ดรถแห้ง ตูครับ เขาทำยังไงแล้วเขาใช้งานสะดวกใช้งานง่ายใช้คล่องเขาทำครับ เขาไม่ได้สนหรอกครับว่าเดิมๆโรงงานจะออกมายังไง ก็เหมือนแต่ก่อนผมทำงานอยู่บริษัทประกอบรถยี่ห้อหนึ่งแต่พนักงานอ่ะใช้รถอีกยี่ห้อหนึ่งมันก็ไม่แปลกครับ อันนี้เราก็ถ่ายให้เป็นทางเลือกเฉยๆครับเราไม่ได้ว่าอะไรดีไม่ดีมากมาย เผื่อคนที่ไม่ชอบอาจจะดัดแปลงตกแต่งให้มันถูกใจเรานะครับ คนทำกับคนใช้มันไม่เหมือนกันหรอกครับ เหมือนคนสั่งให้อยู่บ้านแหละครับอยู่บ้านหยุดเชื้อครับ แล้วคนอยู่บ้านเขาจะเอาอะไรกินครับเขาไม่ออกไปหาเงิน มีใครเอาข้าวน้ำมาแจกเขาไหมครับเหมือนกันครับ คนสั่งนะมันสั่งได้ทุกอย่างครับ ก็มีข่าวนะผูกคอตายฆ่าตัวตายเยอะแยะครับ สิ้นเนื้อประดาตัวครับ ทำงานหาเงินไม่ได้ หมดเงิน หลายอย่างครับ ไอ้นี่ก็เรียนเหรียญยุบบ่ได้ยินหดเสียงรถมันเงียบไหล หลายคนแนะนำให้มาเอาไปเปลี่ยนศูนย์นะครับ <laughs> เอาไปเปลี่ยนยังไงครับ ก่อนจะเปลี่ยนน่ะช่างศูนย์ก็ต้องมาแล้วเขาก็ต้องลอง มันได้มันไถได้ครับแต่มันไม่ถูกใจคนขับแค่นั้นแหละครับมันไม่ใช่ว่ามันใช้ไม่ได้เลยอ่ะ มันใช้ได้แต่มันไม่ถูกใจคนใช้อ่ะ เขาต้องทำให้มันถูกใจที่สุด แล้วช่างศูนย์อ่ะเขาทำงานอยู่ศูนย์เขาไม่ได้มาไถนาทุกวันเนี่ยเขาไม่เข้าใจหรอกครับ เขาก็จะดันว่าของเขาดีอยู่แล้วครับ แล้วช่างศูนย์ส่วนมากก็จะเป็นเด็กจบใหม่นะครับ คนเก่งจริงเขาก็จะลาออกแล้วครับไปเปิดร้านตัวเองหรือไปรับจ็อบงานนอก มันก็ยังว่าครับเขาต้อง ขยับขยายตัวเองนะครับ คุณจะอยู่กับที่ไม่ได้ครับคุณอยู่กับที่ก็เงินเดือนคุณเท่านั้นนะครับในเมื่อคุณรู้คุณก็ต้อง ไปเป็นตัวของตัวเองครับ เหมือนคนขับรถรับจ้างนั่นแหละครับ คุณรับจ้างคุณรู้ลู่ทางการทำมาหาเงินขับรถดำเงี้ย คุณก็ต้องหาวิธี ออกไปซื้อรถเป็นของตัวเอง เนี่ยครับ คุณจะนับเงินวันละ300ทุกวันเหรอครับคุณไม่นับวันละ 2,000 3,000 บ้างเหรอครับมันต่างกันนะครับ บางคนถ้าคิดอยู่แค่นั้นก็อยู่แค่นั้นจริงครับ เขานับวันละ1,000 2,000เดือนหนึ่งก็ตกไป 20,000 30,000 40,000นะครับ แต่ถ้าคุณขับรับจ้าง วันละ300คุณก็ตกแค่เดือนละ 9,000 9,000 แค่นั้นแหละครับ แค่บัตรเติมเงินก็จะไม่พอแล้วครับทุกวันนี้ เอาอะไรมากมายครับ ทุกคนเหมือนกันครับ เขามีความรู้มีประสบการณ์เขาก็แยกตัวออกมาครับบางทีเราก็ต้องเป็นลูกน้องเขาก่อนครับ ดูช่างศูนย์ทุกๆศูนย์เลยครับ ไม่มีใครซ้ำหน้าหรอกครับน้องแถวบ้านก็ไปอยู่เหมือนกัน พอทำเป็นก็ลาออกครับมาทำของตัวเองเปิดร้านของตัวเอง ระบบงานบริษัทคุณทำ10คุณก็ได้10นะครับได้แค่นั้นแหละครับ ไม่มีว่าทำเยอะได้เยอะนะครับ ในเวลาทำงานต่อให้คุณงานฝีมืออะไรคุณก็เงินเดือนเท่าเดิมครับ อาจจะอัปเกรดขึ้นปีละ400-500หรือปีละ1,000นะ แต่คนเรามันไม่หยุดพัฒนาตัวเองหรอกครับ มึงมันคอยยองคอยยองขั้นหนึ่งแล้วก็โดดเอาโดดเอาอยู่ คนโอ้ยใจสีขาดนะครับอาจารย์เนาะครับอาจารย์ใจเย็นครับ ที่จริงคนขับสองคนนี้น่าจะเปลี่ยนอายุกันนะครับเนี่ย ไม่ผ่านเลยครับ คนหนึ่งอายุ23คนหนึ่งอายุจะ50แล้วครับ แต่ดูสไตล์การขับรถแตกต่างกันครับ คนหนึ่งใจเย็นเฉียบ ดูครับ อาจารย์เราใจเย็นมากครับ รับเหรออาจารย์ก็ได้ ใจเย็นไหล ก็น้อมรับคำแนะนำทุกแนะนำนะครับทุกคอมเมนต์นะครับก็ขอบคุณที่แนะนำเข้ามา บางทีก็ เอาง่ายๆว่า มันแล้วแต่ความพอใจของเจ้าของรถครับ เขาทำอย่างนี้เขาถูกใจอย่างนี้ก็ เราถ่ายทำให้เป็นทางเลือกครับ บางทีก็อย่ารุนแรงเกินไปบางทีเราอาจจะรู้ไม่เท่าเขาหรอกครับ เราก็ไม่ได้บ้าครับ คนที่เขาทำให้เขาก็มีรถมา10 กว่าปีแล้วครับเขาทำอย่างนี้แล้วมันไถดี อย่างอื่นไม่รู้ครับ เขาทำแบบนี้แล้วมันถูกใจผมก็เคยลองขับรถแกครับมันขับง่ายขับคล่อง ไถเบาด้วยครับ ไถให้ดินมันพลิกอ่ะมันไถไงก็ได้ครับ จะไถยังไงให้รถมันเบา ไม่ต้องเลี้ยงหางเยอะนี่มันยากเหมือนกันนะครับ เขามีมาไม่ต้องรู้กี่คันแล้วครับ น่าจะคันที่5แล้วครับรถไถนี่ ก็ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ